แฟนผมชื่อเชียน เคยกักกักอยู่กับคนที่ชื่อว่าบัว ซึ่งตอนนี้บัวเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทผมที่ชื่อว่าบ้าบิ่น เชียนกับบัวแอบมาเจอกันโดยที่ไม่บอกผม แบบนี้แปลว่าเขากลับมากักกักกันหรือเปล่าครับ
คำถามของคุณเจ็บลึกมาก เป็นไปได้ว่าเชียร์กำลังกลับมากักกับบัว คุณลองดูไหมว่าเขาทำอะไร ที่ไหน อย่างไร อาจจะทำให้รู้เจตนาที่แท้จริงของเขา
ให้รู้กันให้หมดนี่แหละ